ถ้าเราปลูกตรง ต้นกล้วยมันก็ขึ้นตรงแบบนี้ ไม่ว่ากล้วยน้ำว้ากล้วยหอมมันก็จะลักษณะมันก็จะสูงชะลูดอยู่แล้วใช่ไหมครับ โดยเฉพาะปลูกในที่ใกล้ต้นไม้ใหญ่มันจะสูงชะลูดหาแสง แต่ถ้าเราปลูกกลับหัว หน่อมันก็ออกปกติ หน่อมันก็ออกปกติแต่การออกหน่อมันก็จะเริ่มลงไปก่อนลงไปก่อนกว่าจะโค้งขึ้นมามันก็จะความเขาเรียกอะไรนะเหมือนต้นมะพร้าวอ่ะที่มันเอ็นเอ็นอ่ะอ่า มันความโค้งมันก็อยู่ตรงนั้นประมาณเกือบคืบหนึ่งใช่ไหมฮะมันก็จะทำให้เตี้ยลงนิดหนึ่ง เข้าใจไหมครับใช่ถูกต้องครับและ มันก็เหมือนกันมันก็จะได้หน่อที่ เยอะขึ้นหน่อที่ต่างขึ้นเราก็สับเอาง่ายครับ ถูกต้องหมดเลย
ไม่ถูกหลอกไม่ถูกหลอกทำได้ทำได้
ใช่ครับหน่อห่างหน่อมันห่างมันจะขึ้นแบบ ลองดู
มันจะออกเฉพาะที่ตรงตาใช่ไหมหน่อมันครับเออที่มันออกหน่อดกเพราะว่าตามันดกอ่า
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับตามันดกมันมันก็จะออกข้างๆกันแล้วมันก็จะแซะเอาหน่อง่ายนะครับและความสูงของต้นกล้วยมันก็จะทำให้เตี้ยลงกว่าปกติประมาณสักคืบสองคืบ ครับ ก็ดีครับดีสูงก็ดีเตี้ยก็ดีครับ